สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคย และตอนนี้ผมอยู่กันที่งาน Motor Expo อีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่บูธ Ducati ครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางบูธ Ducati เนี่ยทีมงาน MotoRival เราครับ เก็บคอนเทนต์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วหลายคันด้วยกันนะครับ อาทิอย่างตัวนี้เลยครับ Troy Bayliss รุ่นพิเศษนะครับ Panigale วี ทู หรือคันนี้ Panigale วี โฟร์ เอส ที่ได้รับการตกแต่งแบบจัดเต็มครับ มูลค่ารวมกว่า สอง ล้านบาท คือตรงนี้เนี่ยทางผมนำเสนอขึ้นไปแล้วเนาะยังไงถ้าใครไม่รับชมลองกดดูที่ปุ่มตัวไอด้านขวาบนได้ แต่วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกโซนหนึ่งซึ่งเขาก็มีทั้งรถที่แต่งแบบจัดเต็มเลย รวมไปถึงรถที่เปิดตัวใหม่ในงานนี้ด้วย สอง คันนะครับ นั่นก็คือโซนของ Scrambler Ducati นั่นเองครับ โดยแบรนด์ Scrambler Ducati นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ iconic ของทาง Ducati เขาเลย และมีประวัติศาสตร์เนี่ยที่ยาวนานมากครับ ร่วม ห้าสิบ ปีเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมจะพามาชมรถที่จะแสดงอยู่ในโซน Scrambler Ducati ทั้ง สี่ คันจะประกอบไปด้วย รถ สอง คันนี้ครับ ได้แก่ตัว Icon Dark แล้วก็ตัว Desert Sled นะครับ ซึ่ง สอง คันนี้เนี่ยแม้มันอาจจะไม่ใช่รถที่เปิดตัวใหม่ครับ แต่ทาง Ducati ก็ได้มีการตกแต่งรายละเอียดต่างๆนะครับ ของแต่งมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว เดี๋ยวเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพามาไล่ดูแต่ละคันกันเลยครับ และเดี๋ยวผมขอเริ่มกันที่คันแรกนะครับ นี่เลยตัวขายของเขา Scrambler Ducati ตัว Icon Dark ครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นรถเปล่าๆจะอยู่ไม่ถึง สามแสนห้าหมื่น นะครับ เพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และจะมากับลักษณะที่ดูเรียบสุขุม แต่ก็ให้ความดุดันด้วยจากโทนสีดำด้านตรงนี้ เดี๋ยวขอเจาะที่รายละเอียดของแต่งกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราเริ่มไล่กันจากด้านหน้ากันก่อนดีกว่าครับ ก็คือจะมีนี่ครับ ตัวกรอบอลูมิเนียมที่ครอบ headlight โคมไฟหน้านะครับ แล้วก็ทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นกรอบที่ครอบตกแต่งชุดมาตรวัดถ้วยกลม ไฟเลี้ยวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแต่งเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เราไล่มาที่ทางด้านข้างฝั่งนี้ครับ ด้วยความที่เครื่องยนต์ของเขาเป็น แปดร้อยสาม ซีซี แล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ จะไม่มีตัวหม้อน้ำเนาะเขาจะมีการ์ดที่กันในส่วนของ oil cooler มาให้ และแน่นอนครับเพื่อให้รับกับ Icon Dark เนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำเช่นเดียวกับทางด้านข้างตรงนี้ครับ ตัว Crash Bar ก็ทำเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ ขยับมาอีกนิดนึงครับ นี่แอบมีเก็บรายละเอียดให้เล็กๆน้อยๆครับ คือจุกอุดเฟรม ซึ่งจุกอุดเฟรมเนี่ยมันจะปิดอยู่ทั้งสองฝั่งของตัวเฟรมเลยนะครับ ไล่ขึ้นมาทางด้านบนกันต่อครับ อันนี้จะเป็นเบาะแต่งนะครับแบบ premium seat ซึ่งบริเวณคนขี่เนี่ยเขาจะทำลายฉลุไว้ครับเป็นรูกลมๆนะครับแล้วก็เป็นวัสดุหนัง Alcantara ด้วยให้ look ที่แบบดูพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิม ขยับมาบริเวณถังน้ำมันครับอันนี้ก็คือตัว tank cap ของเขานะครับเป็น tank cap อลูมิเนียมจาก Rizoma แล้วก็มีนี่ครับ ทำลายว่า Scrambler Ducati ไว้ เช่นเดียวกับทางด้านบนครับอันนี้คือฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกนะครับก็ทำลาย Scrambler Ducati เช่นเดียวกันครับ ขยับลงมา ที่ทางด้านล่างฝั่งนี้ครับก็คือปิดท้าย กันด้วยท่อไอเสียแต่งจากเทอร์มิกโนนี้นะครับนอกจากหล่อดุดันขึ้นแล้วก็จะมีการเพิ่มในส่วนของสมรรถนะ performance เข้าไปด้วยครับ โดยรายละเอียดของแต่งทั้งหมดที่ผมว่ามานะครับสำหรับตัว Icon Dark เนี่ยมูลค่าของแต่งรวม
กว่า หนึ่งจุดสาม แสนบาท
ขยับมาที่คันที่สองครับคันนี้ Desert Sledge พื้นฐานของเขาก็ยังเป็นตัวรหัสเครื่องยนต์ แปดศูนย์สาม L Twin เช่นเดียวกันกับคันก่อนหน้านะครับแต่ว่าจะมีการตกแต่งในสไตล์แบบพร้อมลุยสายออฟโรดมากยิ่งขึ้นจากการเปลี่ยนล้ออลลอยเมื่อสักครู่ครับมาเป็นแบบล้อซี่ลวดแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นทำสีทองด้วยลักษณะดอกยางครับจะเห็นได้ว่าเป็นดอกยางใหญ่รองรับการขับขี่ลุยมากยิ่งขึ้นบังโคลนเองก็เป็นบังโคลนแบบยกสูงเอาไว้กันดีดโดยเฉพาะเลยครับไล่ขึ้นมาทางด้านบนครับตัว handlebar ของเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่เพิ่มเติมเพราะว่าตัว handlebar นี้นะครับจะมีลักษณะของบาร์คาดกลางในสไตล์ของรถ Enduro โดยเฉพาะเลย นอกจากนั้นครับลายถังน้ำมันเนี่ยก็เป็นลวดลายใหม่นะครับของโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งดูแล้วก็ให้ความแบบคลาสสิกปนสวยงามได้เป็นอย่างดีและจุดต่อมาเลยครับเบาะนั่งของเขาก็ปรับใหม่ครับเพื่อให้รองรับกับการขี่ Enduro มากขึ้นเบาะมันก็จะสูงขึ้นกว่าตระกูลไอคอนรวมไปถึงเรื่องของชุดระบบกันสะเทือนของเขานะครับ upside down ทางด้านหน้าเนี่ยก็คือโช้คเนี่ยช่วงยุบมันก็จะยาวขึ้นครับทำให้เราสามารถขี่ลุยขี่รูดทาง Enduro ได้ดีกว่าเดิม นอกจากนี้นะโช้คหลังครับปรับใหม่ ดูง่ายๆเลยครับแค่สีแล้วก็ sizing ของสปริงเนี่ยก็ชัดเจนครับว่ามีการอัปเกรดเรื่องของโช้คหลังตรงนี้ขึ้นมาจากตัว Icon Dark อยู่พอสมควรเลยครับ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดของแต่งของตัว Scrambler Desert Sledge คันนี้กันเลยครับ อย่างที่บอกครับเดี๋ยวเรามาไล่กันที่ทางด้านหน้าก่อน ทางด้านหน้าคันนี้ครับ ก็จะมีตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี เช่นเดียวกับคันเมื่อกี้นะครับ รวมถึงตัวกรอบ trim ที่ครอบชุดถ้วยมาตรวัดทรงกลม ไล่มาทางด้านข้างครับ คันนี้ จะมีตัว การ์ดกัน oil cooler ให้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะไม่มี crash bar แล้ว ขยับถัดมาครับ อันนี้จะเป็นตัวพักเท้าแต่งอลูมิเนียมนะครับของ Rizoma ซึ่งเขาจะมีการกัดลายตรงนี้ด้วยครับทำให้มันจะจิกเกาะในส่วนของรองเท้าเวลาเราขี่มากยิ่งขึ้น พวกรองเท้าพื้นแข็งอันนี้นะครับ ก็จะจิกเกาะผิวได้เป็นอย่างดีเลย เดี๋ยวเรา ไล่ขยับขึ้นมาทางด้านบนกันต่อครับ ตัว tank cap ของเขาครับ ฝาถังน้ำมันแต่งอลูมิเนียมก็จาก Rizoma เช่นเดียวกัน และเพื่อรองรับครับสำหรับสายลุยการเดินทาง ในคันนี้เขาจะให้เป็นลักษณะของกระเป๋ากันน้ำมาด้วยสามใบนะครับ ก็คือทางด้านข้างสองแล้วก็ทางด้านบนอีกหนึ่งแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องมีในส่วนของตัวตะแกรงครับ ไว้สำหรับยึดตัวกระเป๋าข้างทั้งสองใบด้วย ขยับต่อมาครับ คันนี้ก็ได้สวมใส่ชุดท่อแต่งของ Termignoni มาให้เช่นเดียวกัน ในด้านของราคาตัวรถเปล่านะครับของ Desert Sled เนี่ยเขาจะขยับขึ้นมาจากตัว Icon Dark อยู่ประมาณนึงครับ ก็คือค่าตัวรถเปล่าอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท แต่สำหรับรายละเอียดของแต่งทั้งหมดที่ผมว่ามาเมื่อสักครู่นะครับ จะมีมูลค่ารวมมากกว่า
หนึ่งจุดสอง แสนบาท
และก่อนที่ผมจะพาไปดูรถใหม่นะครับสองคันทางด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมชี้แจงเพิ่มเติมก่อนครับว่าในซีรีส์ของ Scrambler Ducati เขามีเยอะหลาย line-up มากนะครับ ที่จริงเนี่ยจะมีตัว Night Shift ซึ่งจะเป็นสไตล์การตกแต่งแบบ Cafe Racer อีกด้วยครับผมแต่ว่าณวันนี้เนี่ยที่ผมมาถ่ายพื้นที่เขาค่อนข้างจำกัด แล้วเดี๋ยวอาจจะมีการสับเปลี่ยนครับเพื่อนๆที่มารับชมในวันหลังอาจจะได้เห็น Night Shift ในงานนี้นะครับสำหรับตัวไอคอนเนาะตามที่ผมได้บอกไปว่าคันเนี้ยที่โชว์คือจะเป็นตัว Dark แล้วก็จะเป็นสีดำด้าน แต่ว่าจริงๆมันจะมีอีกสองสีก็คือสีแดงแล้วก็สีเหลืองให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยครับ ไล่ต่อกันมาที่ทางด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเริ่มที่คันนี้ก่อนเลยก็คือตัว Scrambler Urban Motard ครับ รถคันนี้เป็นรถที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ อย่างที่บอกนะว่าชื่อเขาอ่ะ Urban ก็คือเหมาะกับการขี่แบบ City Ride แล้วก็สไตล์คำว่า Motard เนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับจากตัวชุดล้อของเขานะครับ แม้ว่าตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อแบบซี่เนาะแต่ว่า sizing ของเขาจะเท่ากันทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย คือขอบ สิบเจ็ด นิ้วทั้งคู่ และที่สำคัญคือเรื่องของซีรีส์ยางครับ ปกติมันจะเป็นซีรีส์แบบ trail อะไรพวกนี้ ตัว Motard คันนี้ครับ ให้มาเป็นซีรีส์สปอร์ตเลยก็คือตัว Diablo Rosso ทรี ซึ่งจะมี performance ในการยึดเกาะที่ดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึง นี่ครับ ชุดบังโคลนหน้าก็จะเป็นบังโคลนหน้ายกสูงในสไตล์ของรถ motard ครับ เดี๋ยวไล่มาเจาะไฮไลท์กันต่อสำหรับตัว Urban City คันนี้ครับ ก็คือหลักๆไฮไลท์จะอยู่ที่ชุดสีถังน้ำมันของเขานะครับ จะได้รับ inspiration มาจากมือออกแบบกราฟฟิตี้ระดับโลกเลยทีเดียวครับอ่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเห็นไหมฮะ ลวดลาย Scrambler เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของสีสเปรย์พ่น โดยหลักๆจะใช้ ตัวถังที่เป็นโทนสีขาวนะครับ ตัดกับสีแดง ซึ่งสีแดงเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่แดงธรรมดาครับ เพราะตัวเนี้ยเป็นสีแดง จี พี Red สองพันสิบเก้า นั่นก็คือสีแดงที่ใช้บนรถแข่ง MotoGP Desmosedici จี พี ปี สิบเก้า นั่นเอง เดี๋ยวไล่มาที่ทางด้านข้างกันต่อครับ เขาก็ยังมีไฮไลท์เรื่องของการได้รับ inspiration มาอีกส่วนหนึ่ง นั่นก็คือรถแข่งสไตล์ Flat Track ครับ มีอะไรบ้างดูที่ด้านข้างตรงนี้ครับ ชุดพลาสติกที่ตกแต่งบริเวณเฟรมตรงนี้นะครับ คือจริงๆอ่ะเอาไว้สำหรับติดในเรื่องของ plate number เพราะรถแข่ง Flat Track เนี่ยด้านข้างเขาเขาจะมีตัวเลข number บอก แล้วก็ทางด้านบนตรงนี้ครับ เบาะนั่งเขาจะเป็นเบาะนั่งยาวตอนเดียวนะครับ และเป็นเบาะเรียบเลย ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสไตล์ของรถ Flat Track เช่นเดียวกัน แล้วเดี๋ยวผมขยับไปที่คันสุดท้ายครับ คันนี้เลยก็คือตัว Scrambler Tribute หนึ่งพันหนึ่งร้อย Pro ครับ รถคันนี้เขาใช้พื้นฐานมาจากพี่ใหญ่ตระกูล Scrambler เลยก็คือรุ่น Pro นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ L-Twin เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Big Block เลยคือ พิกัดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ซีซี ยังระบายความร้อนด้วยอากาศอยู่ แต่ว่าคันนี้ครับเขามีความเป็น iconic เอามากๆเลย เพราะชื่อรุ่นเนี่ย Tribute ครับ หมายความว่าไง หมายความว่าเป็นรุ่นที่ทำเฉลิมฉลองพิเศษให้กับแบรนด์ Scrambler Ducati ตั้งแต่ปียุค หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เลยนะครับ ตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ก็ ห้าสิบ ปีพอดีเลยครับ เรามาไล่ดูที่รายละเอียดไฮไลท์กัน ก็คือชุดสีของเขานะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะนึกว่าเฮ้ยสีสีเหลืองธรรมดาหรือเปล่า เหมือนตัว Icon Yellow หรือเปล่า ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่ครับ เพราะสีนี้เนี่ยทาง Ducati ได้เคยใช้ตั้งแต่เมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อนนะครับ ในการทำแบรนด์ตัว Scrambler Ducati ขึ้นมา และตอนนี้เนี่ยคือเขาก็นำกลับมาใช้ในตัว Tribute ห้าสิบ ปีคันนี้ครับ คือคันนี้เนี่ยโทนสีเขาจะมีชื่อเรียกว่า Cielo Orca แล้วก็จุดถัดมานะครับ ที่ถือว่าให้ความเรโทรย้อนยุคเลยก็คือเรื่องของฟอนต์ตัวหนังสือของเขาครับคำว่า Ducati เนี่ยจะเป็นโลโก้ในยุคของปี เจ็ดหนึ่ง เลยครับ อ่ะอันเนี้ยเป็นฟอนต์โลโก้เก่าเช่นเดียวกับนี่ครับคำว่า Scrambler ที่อยู่บนตัวถังน้ำมัน และก็ นี่ครับคำว่า Scrambler ที่ถูกปักอยู่บนตัวเบาะ ซึ่งเบาะนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ เขาจะเป็นเบาะ premium seat นะครับ แล้วก็ทำเป็นสีน้ำตาลในสไตล์ของรถแบบให้กลิ่นอายคลาสสิกมากยิ่งขึ้น สำหรับโซนของ Scrambler Ducati นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านหลังจากโซนจัดแสดงรถ Ducati โซนสีแดงนะครับ ทางด้านหน้าเลยเข้ามาครับ ก็จะเห็นพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ครับ จะมีรถ display อยู่ทั้งสิ้น สี่ คันตามที่ผมได้พูดกล่าวไปเมื่อข้างต้นนะครับ ขอย้ำไว้เลยครับว่าถ้าใครสนใจเข้ามารับชมตัวจริงในงานนะครับ ให้รีบมากันหน่อยเพราะว่าจะมีถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้หรืออาทิตย์นี้เท่านั้นครับ ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีเดินมาที่บูธ Ducati แล้วก็เข้ามาที่โซน Scrambler ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจแต่ไม่สะดวกสามารถไปรับชมตัวจริงนะครับที่โชว์รูมได้เพราะว่าทาง Ducati เขามีการจัดแคมเปญโปรโมชั่นอ่ะที่โชว์รูมเหมือนกันกับในงาน Motor Expo เลยครับ ครับและสำหรับคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรนะครับ ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยติดตามพวกเราไว้ด้วยที่ YouTube นี้กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ นอกจากนี้ตัว facebook dot com slash motorival รบกวนเข้าไปกดไลค์ติดตามแบบ Favorite ไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ